ปลูกโกโก้ราชบุรี อำเภอโพธาราม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
อี พี นี้นะครับ เป็นการเยี่ยมสวนโกโก้ที่จังหวัดราชบุรีครับอำเภอโพธาราม จริงๆแล้วก็เป็นระหว่างอำเภอโพธารามและบ้านโป่ง
ใช่ครับ พื้นที่ติดกัน
อ่าครับ วันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่ เจอกับเกษตรกรมือใหม่ หัดขับจริงๆ ก็เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมชัยรัตน์ตั้งใจปองธรรมนะครับ อายุ หกสิบสาม ปีนะครับ เพิ่งจะได้ได้เริ่มทำการปลูกโกโก้เมื่อเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
อ่านะครับ ประวัติของพี่เขาไม่ธรรมดานะครับ อย่างแรกไม่เคยทำอาชีพเกษตรเลย
ครับ ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยครับ แล้วก็เอ่อมาจริงจังกับการทำเกษตร แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เรียกว่าเป็นชายพลัดถิ่นได้ไหม
ได้ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ตรงนี้เนี่ยเราเป็นเราได้ทำการซื้อขายไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับ
แล้วก็เผอิญปีที่แล้วรัฐบาลได้ออกนโยบายเรื่องการลดการการภาษีที่ดินฉบับใหม่
ครับ
ซึ่งถ้าใครไปดำเนินการเสียภาษีที่ดินฉบับใหม่แล้ว รัฐบาลลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ผมเนี่ยตื่นตัวแล้วก็มาเสียภาษี พอมาเสียภาษีปั๊บก็รู้สึกตกใจว่าภาษีถ้าไม่ทำอะไรในพื้นที่ของว่างเปล่าของเราเนี่ยจะทำให้เกิดภาษีแพงมาก
อ่าครับ
เราก็เลยเสียภาษีปีนี้ก็ได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมาตัดสินใจว่าต้องหาอะไรทำในที่ของเรา เป็นที่ว่างเปล่า
อ่า ครับ
ซึ่งรอบๆที่ข้างๆจะสังเกตดูได้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าโดยเฉพาะโดยตรงๆเลย ทางด้านนู้นนะฮะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเลยนะครับ
อ่าครับครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจมา การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเผอิญเป็นจังหวะเดียวกับที่ต้องอยู่บ้าน เพราะมีโควิดทั้งปีก็เลยต้องอยู่บ้าน พออยู่บ้านก็เปิด YouTube ดูอะไรดู ก็ดูเขาแนะนำพื้นที่พื้นเกษตรพื้นเอ่อพืชเกษตรหลายๆอย่าง ก็ศึกษาไปเรื่อย ก็ดูไปเรื่อย ก็เลยตัดสินใจที่ปลูกโกโก้ครับ
โอ้ครับ วันนี้เนี่ยพี่คือจริงๆแล้วโกโก้นะในในสำหรับของผมแล้วเนี่ยโกโก้สำหรับผมไม่ใช่พืชกระแส เพราะว่าป๊อบเองเนี่ยทำแปรรูปครบวงจรนะครับ แล้วก็มีธุรกิจที่สอดคล้องกับโกโก้เนี่ยมาก ซึ่งซึ่งทางพี่ชลัดเองก็เราเนี่ยไม่ได้บังเอิญมาเจอกันนะ คือเรามาช่วงที่โควิดมาพอดีนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ด้านหลังเนี่ยเป็นต้นโกโก้ที่ปลูกที่ราชบุรี
ราชบุรีครับ
นะครับอำเภอโพธารามแต่ว่ามันติดกับบ้านโป่งเลยนะ
ครับ ติดกันครับ ติดกัน ติดกัน
มีแม่น้ำเลยนะฮะ
แม่น้ำแม่กลองครับ
อ่ามีแม่น้ำแม่กลองแบ่ง
ข้างหลังมีบึงสีไฟเป็นบึงขนาดใหญ่
อ่าครับ
น้ำสองข้างเลย
ก็ เลือกปลูกโกโก้ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเป็นสถานที่จริงเป็นพื้นที่จริงเป็นสวนจริงที่ได้ทำการปลูกไปแล้วประมาณสักห้าเดือน
ห้าเดือนครับห้าเดือนได้ห้าเดือน
สักประมาณสักห้าเดือนนะครับ ด้านหลังประมาณสักห้าเดือนแล้วเราก็ทำเป็นระบบอินทรีย์จริงๆครับคือผมใช้คำว่าเป็นโอเอซิสนะ
ใช่ครับ โออิซิสเลยใช้โออิซิสเลยครับ
โอโอเอซิส คือเราเราแวกเนี่ยปลูกมะม่วง <laughs> ใช้สารเคมี
<laughs> มะมะม่วงเอยมะพร้าวเอย
มะม่วงมะพร้าว คือทุกอย่างก็
มีข้าวด้วยมีข้าวด้วย
มีข้าวด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องเคมีนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรนะกรมเกษตรมักจะชอบจดทะเบียนสารเคมีเนี่ยลมมันพัดมาแบบเนี้ยมันก็มาถึง แต่ว่าเราบอกเลยว่าเราไม่ใช้
เราไม่ใช้ครับ
เราทำอินทรีย์ทั้งหมดครับ แล้วแล้วพลิกฟื้นที่ดินผืนนี้ให้มันกลับมามีมูลค่าด้วยโกโก้ทำไมพี่ถึงตัดสินใจปลูกโกโก้เพราะมันมันหลายร้อยต้น
ครับ
นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยผมก็ไปศึกษาหลายหลายพืชหลายชนิดนะครับเช่นพืชที่ล้มลุกเออผู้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 ที่ปลูกกินใบหรือผู้ที่ปลูกกินเก็บฝักเก็บหัวซึ่งเอ่อปลูกลงไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องปลูกใหม่หรือปลูกใหม่หรือปลูกใหม่อยู่เรื่อยๆผมเชื่อว่าโกโก้เนี่ยเท่าที่ไปศึกษาดูแล้วเนี่ยมันสามารถปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บผลผลิตไปได้ตลอดไปเลยในระยะเวลายาวๆนานๆซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าข้อที่หนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
ข้อที่สองเอ่อแถวนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีใครปลูกพอผมปลูกปั๊บเขาก็มาถามว่าต้นอะไรนะครับซึ่งว่าจริงๆแล้วถ้าปลูกไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพอเริ่มมีผลผลิตเริ่มมีอะไรแล้วผมก็อาจจะทำให้เขามาศึกษาดูได้ว่าเออปลูกอย่างนี้แล้วมีผลผลิตอย่างนี้จำหน่ายได้อะไรได้ซึ่งอาจจะรับซื้อด้วยอะไรด้วย
ครับ
เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ตรงนี้มีมีพื้นที่ที่เป็นตัวโรงงาน ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูนะครับ แต่ว่ามีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่อยากจะอยากจะถาม คือพี่ชัยรัตน์เนี่ยนะครับ เป็นคนกรุงเทพ
ครับ
เดิมทีเป็นคนอรัญญประเทศ
อรัญญประเทศ
แล้วย้ายมาอยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วก็
มีครอบครัว
มีครอบครัวที่กรุงเทพ
ครับ
คือไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนเลย แล้วอยู่ดีๆก็มาทำเกษตร แล้วทำเกษตรตอนอายุหกสิบสาม
ครับ
และที่สำคัญคือทำอินทรีย์ด้วย ผมก็อยากถามว่ามันยากไหม
ไม่ยากครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีความรู้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเปิดดูทูบดูได้ดูจากประสบการณ์ของท่านอาจารย์หลายๆท่านหรือว่าผู้สอนใน YouTube เนี่ยแล้วเราก็มาดัดแปลงปรับใช้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ซื้อต้นพันธุ์จากท่านอาจารย์ป๊อปนี่ก็เพราะว่าผมเกิดเปิดจาก YouTube ดูนะครับพอเห็นท่านอาจารย์ป๊อปแนะนำแล้วผมก็เลยศึกษาศึกษาควบคู่กันกับบริษัทอื่นๆไปด้วยก็ดูแล้วก็ซื้อมาทำแล้วก็มาปลูกซึ่งมันไม่ยากเพราะว่าการปลูกพืชโดยใช้อินทรีย์เนี่ยมันอยู่ที่เราต้องทำล่วงหน้าอย่างเช่นปุ๋ยเนี่ย
อ่า ครับ เออ
อ่าปุ๋ยหมักขี้งัวเงี้ยเราทำวันนี้ไม่ได้ว่าใช้พรุ่งนี้ได้ ก็ต้องทำไว้เป็นเดือน
อ่า
หมักไว้เป็นเดือนเดือน
ใช่ครับ
เราต้องทำล่วงหน้า แค่นั้นเอง พอเราทำล่วงหน้าถึงเวลาใช้เราก็ตักมาใช้ได้เหมือนปุ๋ยวิทยาศาสตร์ทั่วไป
อ่า พลิกฟื้นพลิกฟื้นดินให้เป็นทองเพราะว่าที่ดินบริเวณของราชบุรีเนี่ยครับย้อนไปเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยส่วนมากจะปลูกข้าว
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ โซนเนี้ยนะครับตั้งแต่สุพรรณราชบุรีนะปทุมธานีนนทบุรีปลูกข้าวทั้งนั้นเลย แล้วใช้เคมีหกสิบปีที่ผ่านมาหนักหนักมากนะครับหนักมากซึ่งเราเนี่ยเป็นเจเนอเรชันใหม่ มาบำรุง คือต้องมาพลิกฟื้นดินใหม่อะพี่ถือว่า มาทดแทนคุณแผ่นดินนะเพราะว่า
ใช่ครับ
ก่อนเนี่ยหกสิบปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเคมีหรอก นะสมัยพี่รุ่นๆนะไม่รู้จักหรอกเคมี ปลูกปลูกมะม่วงปลูกขนมขนุนมันก็โตของมันนะ
ก็โตของมันเอง
เนี่ยแต่พอพอย้อนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยครับใช้เวลาแค่หกสิบปีนะคือปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาตอนยุคเกษตรไทยพัฒนาสมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม
อื
ยุคนั้นคือเป็นยุคนำสารเคมีเข้ามาแล้วก็นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ม
เปลี่ยนจากควายจริงเป็นควายเหล็ก
ไฟเหล็กอ่า
อ่าเราก็เริ่มใช้น้ำมันจริงๆแล้วเนี่ยการพลิกฟื้นเกษตรเนี่ย มันแค่หกสิบปีเอง
อืม
แต่เชื่อไหมว่าหกสิบปีนี้ทำลายไปเท่าไหร่
อืม
นะครับป่าหายไปไปครึ่งหนึ่ง
ปัจจุบันนี้แบบนี้ก็ยังมีนาอยู่เยอะนะครับก็ยังมีการทำนาอยู่เยอะก็ยังมีอยู่
ครับ ตอนนี้เกษตรกรผมว่าทุกคนโดนผลกระทบนะ โลกร้อน อ่าน้ำแล้ง
อ่าใช่
อ่า นี่คือเป็นปัญหาของ การทำลายดินทั้งนั้นนะครับคนที่ มาทำระบบเกษตรอินทรีย์แบบพี่จรัตน์เนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่น่ายกย่องนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
คือ มันต้องมีความอดทน แล้วมันต้องมีความกล้าด้วยนะคือมันมีความกล้าตั้งแต่กล้าปลูกละ กล้าทำสิ่งที่มันต่างมาก
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันจะโตไหมมันจะงอกงามดีไหม
อ่า ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าโชคดีครับเพราะว่าต้นทุนของปุ๋ยอินทรีย์ที่เนี่ยค่อนข้างจะถูกเพราะว่าผมอยู่ใกล้กับ นมหนองโพพอดี มีข้อมีข้องงัว
<laughs> มีคอกวัว
มีข้องงัวของนม
มีคอกวัว ครับ
พระราชทานด้วยนะฮะเป็นนะก็ ก็ก็ก็จะมีมีอุปกรณ์มีวัสดุ
ครับ
ในการเอามาทำได้ถูกกว่าที่อื่นนิดนึงนะครับ
ครับ คือโก พี่มองในฐานะผู้ปลูกโกโก้แล้วมองมองทิศทางพืชตัวเนี้ยไปในทางทิศทางไหน
จริงๆแล้วเนี่ยฮะ ผมเชื่อว่าโกโก้เนี่ยสามารถไปแปรรูปได้หลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเท่าที่ได้ศึกษาแล้วแล้วก็ดูดูใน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 หลายๆอย่างและจากประสบการณ์ที่เราเห็นเองไม่ว่าจะเป็นแปรรูปเป็นอาหารเป็นขนมเป็นช็อกโกแลตเป็นเอ่อเครื่องสำอางเป็น
ครับ ยา
เป็นเป็นยาเป็นได้หลายอย่างมากจนกระทั่ง คิดว่าผมเชื่อว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะพอใช้ในประเทศ
ครับ
เชื่ออย่างนั้น
และที่สำคัญเนี่ยพืชตัวนี้เนี่ยเป็นพืชที่ไม่สำหรับผมนะมันเป็นผลไม้ระดับโลกที่ไม่ต้องไปเสนอใหม่
อื อื
ถูกไหมฮะ
ม
ถ้าเราวันเนี้ยอ่าโซนยุโรปผมเอาทุเรียนไปขาย ต้องไปบอกว่าคือลูกอะไรนะ
อืม
แต่ช็อกโกแลตอ่ะต้องบอกเขาไหม
ไม่ต้องบอกครับช็อกโกแลตเลย
ไม่ต้องบอก เอาวันนี้เด็กๆพี่เด็กๆเดินนะต๊บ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 เห็นช็อกโกแลตมันฟ้ากินหมับเลยไหม
หยิบเลยหยิบเลย
หยิบเลยนะครับ
ร้องด้วย
<laughs> กาแฟเนี่ยพ่อแม่ยังต้องบอกว่าอย่ากินลูก
<laughs> กินนะอะไรอ่า
เดี๋ยวนอนไม่หลับ โกโก้ช็อกโกแลตหรือเขาก็ให้ทานอยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ยขนมที่มันมีส่วนประกอบของโกโก้เนี่ยเยอะ
เอาไปแปรรูปเป็นใส่น้ำพวกมิกซ์ครีมพวกอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะฮะเดี๋ยวนี้เยอะมากเยอะมาก
นะครับ เยอะครับ คือ มนุษย์เนี่ยขับเคลื่อนด้วยสามอย่างพี่หนึ่ง อากาศก่อน
อืม
ขาดอากาศหายใจเนี่ยป่วยนะ ตายนะ สองอาหาร
ครับ
สามอารมณ์แต่ว่าสองตัวที่สำคัญคืออากาศกับอาหาร
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในปัจจัยสามข้อเนี้ย รอดหมดเลย
อืม
ต่อให้ร้อยโควิดก็รอด อากาศต้องมีไหมต่อให้มีโควิดมาเรียลงอหิวาลงถ้าไม่มีอากาศหายใจโรคก็อยู่กับเราไม่ได้นะครับ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้
อาหารอีกถ้าไม่มีตัวแปรตัวนี้ โรคก็ ขับเคลื่อนไม่ได้มนุษย์ขับเคลื่อนด้วยอาหาร เมื่ออาหารอิ่มท้องอิ่มตัวต่อไปคืออารมณ์จะมีอารมณ์พอฉันอิ่มแล้วฉันเหลือแล้วฉันมีอารมณ์ซื้อกระเป๋าแฮนด์เมด
อ่าซึ่งด้วย
ฉันมีอารมณ์ขับ Mercedes-Benz ตัวสุดท้ายหมดแต่เนี่ยตัวสำคัญคืออากาศกับอาหาร เราประเทศไทยเนี่ยมีสองส่วนสำคัญแต่เราทำให้สองส่วนสำคัญนี้ตกลงไปพี่
อืม
เนี่ยมายกส่วนที่ไม่สำคัญคือส่วนของอารมณ์ กระเป๋าแพงไหม รถคันใหญ่ไหม บ้านหลังใหญ่ไหมเนี่ยอารมณ์ และนี่เป็นสิ่งที่เกษตรกรเข้าใจผิดนะครับวันนี้ไม่ใช่โชว์ว่าฉันถือกระเป๋าอะไร ไม่ใช่โชว์ว่าเข็มขัดชัดของฉันเนี่ยเส้นละกี่หมื่น คุณต้องโชว์ว่าคุณมีดินที่มันปลูกเป็นอินทรีย์หรือเปล่า เพราะคนมีอาหารคือคนที่มีโอกาสรอดในช่วงโควิดเพราะปีที่แล้วก็พิสูจน์แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับปีแล้วนี่พิสูจน์เลยว่า
พิสูจน์เลย
ว่าใครที่ไม่ปรับตัวนะครับไม่แก้ไขตัวเองนะครับก็จะ ได้รับผลกระทบแน่นอน หลังจากที่ปลูกโกโก้แล้วเนี่ยผมรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้นมาก
ครับ
รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวแล้วตอนนี้
<laughs> ที่สำคัญ มันคือยาอายุวัฒนะ คือความสุขเนี่ยมันมันได้สองแบบพี่สุขกับการจ่ายเงินออกไป สุขจากการได้ทำทุกวัน คือสุขจากได้การทำทุกวันเนี่ยเราไม่ต้องซื้อ เหมือนพี่เนี่ยมีทุกวันไหม
ได้เฝ้ามองได้เฝ้ามองได้ดูได้เห็นได้การเห็นการเจริญเติบโตของต้นโกโก้ได้เดินดูเช้าเช้าเย็นเย็นพอแดดร่มก็เดินดู ไม่เบื่อนะครับเดินดูทั้งวัน
อ่ามีความสุข
มีความสุขฮะ
ที่สำคัญคือแม่บ้านบอกว่าไม่ค่อยกลับกรุงเทพ
อ้าวไม่ได้กลับเลยครับไม่ได้กลับเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่กรุงเทพถามหาแล้วครับ ถามหาแล้วครับ
นี่ก็เป็นก็เป็นความสุขนะครับที่ มีตัวตนจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะเท้าความนิดนึง คือมันเป็นอดีต แต่ผมก็ผมก็ชื่นชมนะ คืออดีตท่านเป็นสข
ครับสขครับ
ของ ของของเขตไหน
ของเขตภาษีเจริญครับ
นี่ฮะ นี่คืออดีตของผู้ใหญ่บ้านด้วยเป็นสขด้วยของเขตภาษีเจริญนะครับไม่ธรรมดานะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านใน ของเขต ครับ
แต่ว่าทิ้งทุกอย่างเลย
ครับ
กลับมาอยู่กับเกษตรอินทรีย์
ครับ
คือตอนเช้าเนี่ยใครจะมีความสุขถ้าเราไม่มีแล้วนะพี่
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยฮะ อี พี นี้คือผมทำอ่าเช้านะครับ ได้ยินเสียงนก
อ่าโน
อ่ามีนกด้วย แล้วก็ในระหว่างที่เราให้ให้น้ำต้นโกโก้เนี่ยนะครับ
โน
เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วซึ่งซึ่งอ่า พี่ชัยวัฒน์เนี่ยนะครับ ก็ให้ อ่าความเขาเรียกว่าให้ความอนุเคราะห์ผมก็คือสนับสนุนสนับสนุนการทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยหายากแล้วก็แล้วก็ ให้เห็นว่านี่คือเกษตรกรยุคใหม่นะครับ กลับมารักน้ำกลับมารักผืนดินนะครับ
พื้นดิน
นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมครับ และที่สำคัญก็คือ อย่าเอาอายุมาอ้าง อันนี้วันนี้ผมคุยกับคนที่อายุสามสิบหกนะครับ
<laughs> หกสิบสามครับหกสิบสามครับ
หกสิบสาม หกสิบสาม นะครับ เราไม่ได้โกงอายุกันนะครับ แต่ให้ให้รู้ว่าตั้งแต่มาทำเกษตรอินทรีย์หนึ่งที่ได้มากกว่าเงินแน่นอนคือความสุขครับ
ความสุขครับ
ถ้าความสุขมาทุกอย่างจะตามมาหมดเลยนะครับเขาให้เลือกว่าระหว่างเงินนะครับ
แน่นอนครับ
ใช้ได้หมด แต่ความสุขเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งยิ่ง
ยิ่งใช้ยิ่งยิ่งใช้ยิ่งยิ่งใช้ยิ่งเยอะครับยิ่งใช้ยิ่งเยอะ
ยิ่งเพิ่มฮะ ครับความสุขยิ่งใช้ยิ่งเยอะครับ และได้แบ่งปัน คือตอนนี้เนี่ย ที่ตรงนี้เนี่ยถ้า เพื่อนที่อยู่กรุงเทพหรืออำเภอหรือจังหวัดใกล้เคียงพี่เขาอยากจะมาเขาอยากจะมาหาพี่
อ๋อได้ครับได้ครับมาเรียนรู้ได้เลยครับว่ายินดีฮะเดี๋ยวต่อไป
ครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งครับหมู่หนึ่งครับ ตำบลบ้านม่วงนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีครับ
ครับ
ยินดีครับต่อต่อไปก็จะทำเป็นพยายามจะทำให้ เปิดเปิดพื้นที่ให้คนอื่นเข้ามาศึกษาสอบถามได้ทุกเรื่อง
อ๋อ คือถ้าจะมาศึกษาดูงานแล้วติดต่อไม่ได้
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด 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 สี่ หนึ่ง หนึ่งครับ
อ่าอีกครั้งครับพี่
ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด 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 สี่ หนึ่ง หนึ่งครับติดต่อคุณชัยรัตน์ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่
ครับ
กล้าและเก่งนะครับ อย่างพี่รัตน์นะครับก็
มามาดูได้ครับมาสอบถามเรื่องระบบน้ำได้สอบถามเรื่องต้นพันธุ์ได้อะไรได้หมดครับ
มาดูได้ ครับ ครับ
วิธีการ วิธีการวางระบบน้ำทั้งหมดเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ มีประโยชน์นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วอยากเรียนรู้เรื่องระบบเกษตรแบบนี้ทำเกษตรแบบนี้ทำเกษตรแบบอินทรีย์ลงทุนน้อยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างความยั่งยืนให้กับผืนดินสร้างความยั่งยืนให้กับประชากรไทยสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาตินะครับกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์วันนี้ผมและพี่จรัสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณเจรัสมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย